ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่
เปิดแล้ว ร้านเฟรมแอนจิมมินิมาร์ทแห่งบ้านขามหนองแวงจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดทุกอย่าง 5 บาท 10 บาท 20 บาท
บัดสิว่าเฮาไป
เชิญครับ แวะเข้ามาเลือกซื้อกันได้เลย วันนี้เรามีสินค้ามากมาย ขายไม่แพงทุกอย่างขายในราคา 5 บาท 10 บาท 20 บาท ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียน เครื่องมือช่าง อุปกรณ์เครื่องครัวมากมาย ของเล่นเด็ก gift shop สวยๆ และสินค้ามินิมาร์ทสินค้าอุปโภคบริโภค ราคาถูกมากมาย ขายไม่แพง สินค้ายุคประหยัด 5 บาท 10 บาท 20 บาทเท่านั้นนะครับ
ใส่
เชิญครับ แวะมาดูกันก่อนได้ สินค้าราคาถูกในยุคข้าวของแพง ต้องที่นี่ ร้านเฟรมแอนจิมมินิมาร์ทแห่งบ้านขามหนองแวงเท่านั้น
บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพสะเลเตดอกนี้ไรกลิ่นหอมเฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้ซาเด้อให้ตายมือนี้ให้คนที่